กลับมาพบกับรายการ View Finder ในวันหยุดสบายๆแบบนี้นะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ เราจะพาคุณผู้ชมบินลัดฟ้าสู่ดินแดนเมืองใต้ ซึ่งแน่นอนครับว่าที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าค้นหา และมนต์เสน่ห์สีสันของเมืองแห่งคนช่างกินกับจังหวัดตรังนั่นเองครับ
Alright.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Viewfinder แน่นอนครับว่าที่จังหวัดนี้นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยมากมายเหลือเกินครับแต่เรื่องที่ทำให้ผมมาที่นี่นั้นก็คือเรื่องของอาหารการกินครับแต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ
เอาเป็นว่ามาถึงเมืองที่มีเรื่องราวให้เราค้นหามากมายขนาดนี้แล้ว เพื่อเป็นการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ในการขับรถเที่ยวชมเมืองตรังอย่างสบายใจกันแบบ Green Life แล้วนะครับ คุณภูริของเราก็เลือกใช้รถที่ติดตั้งระบบแก๊สพลังงานทางเลือกใหม่ เพราะว่าทำให้เรานั้นสามารถช่วยลดโลกร้อน และไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วยนั่นเองครับ
ปัจจุบันนี้นะครับเวลาที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปไหนเนี่ยนะครับเราก็มักจะพบปัญหาว่าเอ๊ะฝนไม่ตกตามฤดูกาลอากาศร้อนขึ้นมากจนเกินไปมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เกิดจากภาวะโลกร้อนนั่นเองครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากใครที่ไหนนอกจากน้ำมือของเราเองฉะนั้นเราควรจะมีความรับผิดชอบกันสักนิดหนึ่งนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างการใช้รถที่ติดระบบแก๊สในการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและอีกอย่างหนึ่งก็คือเหลือตังค์มาเที่ยวมากขึ้นอีกด้วยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าคนตรังเนี่ยนะครับเป็นคนช่างกินก็จะมีของกินขนมขนมให้เราเลือกเนี่ยมากมายเหลือเกินแต่ก่อนที่เราจะไปในเรื่องของการกินนะครับผมว่าเราไปหามนต์เสน่ห์หนึ่งอย่างของเมืองตรังกันก่อนดีกว่าครับ และอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่ทำให้เมืองตรังมีสีสันที่ผมว่านั่นก็คือเจ้าตุ๊กตุ๊กหัวกบนี่ครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งหนึ่งของเมืองตรังเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับคุณลุงสวัสดีครับอันนี้นี่คือเป็นรถตุ๊กตุ๊กหัวกบที่ว่าใช่ไหมฮะ
ครับครับสวัสดีครับ ตุ๊กหัวกบครับครับ
อันนี้นี่มีอายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง
ประมาณหกสิบกว่าปี
หกสิบกว่าปี
ครับ
ยังวิ่งอยู่ได้
อาจจะวิ่งอยู่ได้ครับ
โอ้โหประวัติความเป็นมามันที่มงที่มาเป็นยังไงฮะ
เมื่อสองพันห้าร้อยสองนั่นน่ะ
สมัยจอมพลป
ครับสมัยจอมพลปแล้วก็ไปไปซื้อมาจากญี่ปุ่นเป็นกระบะ
อ๋อ
ประวัติรถตุ๊กๆหัวกบรุ่นดั้งเดิมนะครับได้ถูกส่งลงเรือจากญี่ปุ่น แล้วขนขึ้นรถไฟมายังเมืองตรัง เมื่อก่อนนะครับลักษณะตัวรถเนี่ยจะเป็นกระบะสามล้อขนาดเล็กไม่มีหลังคา ต่อมาช่างไทยของเรานี่แหละครับได้ปรับแต่งเพิ่มเติมหลังคาเข้าไป เพื่อกันร้อนกันฝนให้กับผู้โดยสารนะครับ
แล้วนี่เขาใช้เครื่องยนต์อะไรยังไงครับลุง
ใช้เครื่องยนต์ไดฮัตสุครับ
ไดฮัตสุอันนี้เป็นยี่ห้อไดฮัตสุเลยป่ะครับ
ครับ ยี่ห้อไดฮัตสุครับ
นี่ผมเห็นตรงนี้นี่มีอะไรฮะลุง
ช่องลมครับเวลาวิ่งแล้วเปิดแล้วลมจะได้เข้ากลบข้างใน
ก็คือเป็นการระบายความร้อน
ครับครับ
เมืองตรังนี่เขาถึงต้องใช้รถตุ๊กๆแบบนี้ครับ
เพราะว่ามันเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเนินไงควร
อ๋อควรเนี่ยเหรอ
ควรมันควรเป็นเนิน
เป็นเนินไปเนินมาแล้วใช้อย่างนี้มันมันมีแรงขึ้นเนินอ่ะ
ว่ามาใช่ใช่ มีแรงขึ้นได้
เอาล่ะเดี๋ยวลุงขับพาผมเที่ยวหน่อยนะ
ครับได้ครับได้
พาไปดูแม่น้ำตรังหน่อยอยากเห็นว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ครับครับครับได้ครับครับ
นะครับ เอ้าลุงไป ไปเลยลุงลุย ค่าโดยสารประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงครับอ๋อ
คนละยี่สิบบาท
ลุงผมไม่ไหวแล้วลุงจอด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 เลยลุงโอ้ย
ครับ โอ้โห
คือผมขอขับหน่อยลุงอยากลองมา
ครับครับครับ
ลองหน่อยไม่ไหวแล้วต้องลองอันนี้ก็คือเหมือนเกียร์ธรรมดาปกติเหยียบคลัตช์
ได้ครับ เกียร์ธรรมดาปกตินั่นแหละ
เหยียบเบรก
ครับ
คันเร่ง
ครับครับ
อ่าอ่า พร้อม อ๋อ โอเค เอาละครับวันนี้ได้ความรู้มากๆแถมยังได้สนุกมากๆเลยถ้าเผื่อใครที่ได้มาเมืองตรังแล้วนะครับผมขอแนะนำให้มาขึ้นรถตุ๊กๆหัวกบนะฮะสักครั้งหนึ่งนะฮะคุณก็จะสนุกมากๆเพลิดเพลินแบบผมนี่เองเอาละครับวันนี้ขอบคุณลุงๆมากๆครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับผม เราได้ทำความรู้จักสัญลักษณ์สำคัญของเมืองตรังกับตุ๊กๆหัวกบที่มีความเป็นมาที่ยาวนานกันไปแล้วยังมีอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีเรื่องราวและความเป็นมาที่ยาวนานนั่นก็คือพระพุทธไสยาสน์ทรงเชิดมโนราซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธไสยาสน์องค์เดียวในประเทศไทยที่มีเชิดมโนราสวมอยู่และเขาบอกว่าพระพุทธไสยาสน์องค์นี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอาณาจักรศรีวิชัยราวพุทธศตวรรษที่สิบสามมีความเป็นมายาวนานมากกว่าพันปีครับ
ตำนานเนี่ยได้กล่าวไว้นะครับว่าเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ขุนศรีศรัทธาและพระชยาทราบว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราชที่สองเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยกำลังได้มีพิธีการบูรณะองค์พระบรมธาตุเมืองพระนครศรีธรรมราชขุนศรีศรัทธาครับจึงคิดช่วยเหลือนำทรัพย์สินเงินทองไปถวายเป็นพุทธบูชาแต่ว่าด้วยระยะทางที่ไกลเกินไปนั่นเองครับทำให้การบูรณะองค์พระบรมธาตุเสร็จสิ้นซะก่อนการเดินทางไปถึงของขุนศรีศรัทธาหลังจากนั้นท่านจึงนำทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยบรรจุไว้ในถ้ำเขาชุมทองและถ้ำเขาหลักจันทร์พร้อมอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยพิทักษ์ปกป้องรักษาทรัพย์สมบัติที่เก็บไว้เพื่อนำไปสร้างวัดวาอารามตามความตั้งใจเดิมครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพระพุทธไสยญาติองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธไสยญาติองค์เดียวที่มีเชิดมโนราสวมอยู่คำว่าเชิดเนี่ยนะครับแปลว่าเครื่องประดับชั้นสูงของมโนราบนพระเศียรของพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเราจะเห็นมีเชิดครอบเอาไว้ที่มาที่ไปของการที่มีเชิดครอบเอาไว้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าช่างฝีมือคนที่สร้างพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยนะครับต้องการที่จะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ให้มีพระพักตร์คล้ายกับขุนศรีศรัทธาเจ้าเมืองพัทลุงผู้ที่คิดค้นศิลปะมโนราจนเจริญรุ่งเรืองทั่วทั้งภาคใต้ครับ
สนับสนุนโดย ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform น้ำดื่มตราสิงห์